ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแบบหนักมาก
โอ้ย ทำไมคุณเกี่ยวอะไรกับทางเทศเนี่ย
แล้ว
ก็คือยาในโลกทุกตัวในโลกอ่ะคือลองมาหมดแล้วไม่สามารถทำให้นกเขาเขาขันได้เลย
อัดคลิปด้วย
โอเค
เขาก็เลยไปปรึกษาหมอ
อืม
พอปรึกษาหมอหมอคนเนี้ยเขาบอกว่าผมอะสามารถทำให้คุณอ่ะกลับมา
เอาเลยแบงค์เท่าไหร่
นี่
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ไอ้นี่ได้
โอเค
กลับมาใช้งานได้ปกติเลยแต่ว่า
อืม
ไอ้ที่ที่ไอ้ที่ยาที่เขาจะให้น่ะมันมีแค่สามเม็ดในโลก
ร้อยห้าสิบบาท
นะ
อ่า
ก็ก็เท่ากับว่าจะใช้ได้แค่สามครั้ง
มันต้องกดไม่ไม่พอเราเติมเงินเข้าไปบ่อย
อืม
มันต้องเติมมันต้องมันต้องกดเลขใหม่เพราะเลขมันเลขมันจะหาย
บอกว่าจริงเหรอหมอ
หลังจากที่เราเติมเงินเข้าไป
แล้วต้องทำยังไงอ่ะเขาเลยเอายาให้ให้คนไข้กินใช่ไหม
เฮ้ยเติมมาอย่าง มีเงินมีเงินในบัญชีไหม
ก็ต้อง
พอกินปุ๊บไอ้คนไข้ที่ชื่อตี้แล้วกัน
ในในบัญชีนี้หรือบัญชี
ให้ให้ตี้กิน
ที่ซื้อเนี่ย
บัญชีที่ซื้อไม่มีต้องเติมเข้าไป
พอตี้ตี้กินไปเม็ดแรกใช่ไหม
นี่ไงก็เงินของเรา
พอกินไปหมอ
แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ก็เติมเงินเข้าไป
หมอบอกว่าคุณลองพูดคำว่าปิ้นสิ
คือผมต้องเติมเข้าไปใช่ไหม
ใช่มัน
ปิ้นเสร็จปุ๊บมันขึ้นเว้ยมันขึ้นมาพังงาด
เว็บมันซื้อในเว็บมัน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 จ่ายเลยไงมันไม่ได้มี
เฮ้ย หมอผมหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพอเสร็จปุ๊บแล้วก็เลยถามหมอว่าอ้าวแล้วทำไงมันถึงจะลงอ่ะ ให้พูดว่าให้พูดให้พูดว่าคำว่าปิ้นปิ้นสองครั้งปิ้นปิ้นอ่าพอเสร็จปุ๊บเฮ้ยโอเคเลยเหลือยาอยู่สองเม็ดใช่ป่ะ
กูกูหยุดแดก
ทีนี้ก็เลยขับขับรถกลับบ้านกำลังขับรถกลับบ้านเสร็จปุ๊บใกล้จะถึงบ้านแล้วอีกประมาณสักสองสามไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกินยาไปกินยาเสร็จปุ๊บเออก็เลยกดแตรเลยปีนปุ๊บก็ขึ้นเลยปุ๊บพังงาดเลยใช่ป่ะ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บทีนี้ขับรถไปขับรถมา
โปรฝากครั้งแรกรับเครดิตหกร้อย
สิบล้อสวนมา บีบแตรเลยปีนปีนไอ้นี่ก็หุบเลยปุ๊บอ่าเนี่ยเหลือยาอีกเม็ดนึงคราวนี้กลับไปจอดรถถึงบ้านแล้วเห็นเมียยืนรออยู่พอดีเลยเจอเมียปุ๊บวิ่งไปอุ้มเมียเลยอุ้มเมียปุ๊บโยนลงเตียงเลย
ที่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 ซื้อกี่บาท
ก็แบบกะ กะแบบจัดเต็มเลยอ่ะทีเนี้ยก็เลยกินยาเสร็จปุ๊บพูดคำว่าปิ้น
อืม
ปิ้นเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาพึ่มใช่ป่ะ
เออ
คราวนี้กำลังจะใส่เมียเลยเมียบอกว่าพี่เป็นไรพูดอะไรอ่ะปิ้นปิ้น
เออ
หมดแล้วยา
อันนี้ได้ อันนี้ได้
จบเลย
จบเลย